ค่ะ ค่ะ เผ็ด
อะไรเพลงอ่ะ
ค่ะ หยุด อะไรค่ะ ค่ะ
เอาจานก่อนไหมหรือไม่เอาละ
เดี๋ยวพี่เอาค่อยดู มาฝนเตรียมกล้อง พี่จะตัดกินข้าวก่อน อ่ะฝน เทียบเองทำเอง มา บิดนิดนึงลูกมานิดมา โอเคแค่นี้แหละ
ยังไม่เคย
ก็นิดนึงแล้ว เห็นแล้วค่ะ เร็ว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 
เร็ว
นี่ไงเสร็จแล้วพูดเลยอยากพูดเลยพูดเลย
อะไรล่ะ
เสียบปลั๊กก็ยัง
เสียบเดี๋ยวเสียบมาให้แชร์ก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องเอาไฟเสียบแต่ปลั๊กแบต สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook
โอ้ยถ้างั้นไม่เป็นไร แบตเต็มอยู่ข้างๆ
มากินได้ เก่งมันยังไม่กินข้าวไม่กิน
ไม่ได้กินข้าวมานั่งกับพี่แกง
แล้วหนู
กินข้าวมื้อแรกนะคะมื้อเช้า
ซาเลยไหม
มากินข้าว
หนูจะลงไปบอกคือหนูยังไม่ได้วานเด็กใครคือสิบนาทีมันไม่สามารถวานใครได้พี่แจ๊คเพราะทุกคนติดงานหมด
ค่ะ อีกสักห้าอ่ะ อีกห้านาทีค่อยตัก
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปอีกห้านาที ไปไปนั่งกิน
มานั่งข้าวกับฉันนี่
อาหารตั้งเยอะยังไปซื้อมาอีก
อร่อยมาก ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้ยกหางเลยแล้วเธอไม่กินน่ะ มากินข้าวพร้อมกันให้มันเสร็จเสร็จ บอกเขาดิ
บอกใคร บอกว่า
มื้อไหน
มื้อเช้า
มื้อแรกของวันของพี่แจ๊ค
พูด
มื้อแรกของวันของพี่แจ็คนะครับ
มือสั่น
มาถึงร้านวันนี้มาเร็วเลยนะเที่ยงก็ถึงแล้ว
มันคือข้าวอะไรข้าวผัดกระเทียม
ข้าวผัดอะไรไม่รู้
ข้าวผัดธรรมดาแบ่งกิน
กินเถอะ ก่อนกูจะโดนด่า
กินข้าวชิมดูอร่อยไหม
พี่แจ๊คข้าวอีกอะ
อืมผัดแล้ว
ไหม
กินอีกกินเข้าไปกินเยอะๆถ้าใส่ใบโหระพาจะเพิ่มความหอมด้วยครับ
อืม เออแต่ก่อนพี่แจ๊คก็ใส่นี่
อืม อืม
ตอนพี่แจ๊คผัดแต่ก่อน
ไม่อันนั้นผัดน้ำไม่ดอง
แม็กกินข้าวผัดพี่แจ็คอย่างนี้ครับตอนแรกไม่รู้ว่ามีก็เลย
ข้าวผัดพี่แจ็ค
ยังไม่ได้กิน
อ่ะ
กำลังจะมากิน
กินนะกินแล้วบอกพูด
อร่อยมากเลย
มึงต่อไหนอีดอง
ก็ยังไม่ได้แดกเลยจะรู้ได้ไง
อันนี้เป็ดไก่เก่ง
อ่ะ นี่หิวข้าวขอโทษนะ ช่วยกันพูดบ้างนะ
อืม อะไรวะเนี่ย
แล้วบอกว่าจะกินแล้วก็ช่วยมันพูด
อืม อืม
ฟังใช่ไหม
โอ้ยมันดูแพงมากเลยข้าวผัดพี่เนี่ย รสชาติมันแพงมาก
ฟัง
อะไร
นี่เหรอชิม
แล้วบอกให้พูดแล้วเดี๋ยวให้ฟังเอายังไง
อย่างนี้กินข้าวกับพี่อ่ะ ตัวเองลองท้องมาระดับหนึ่ง
ใช่
นะฟัง พวกเธอลองท้องมาระดับหนึ่ง
เต็มตัวโดนด่าแน่นอน
เธอก็ควรอย่างนี้ค่ะ กินข้าวกับเพื่อนๆที่นะ
แบลแบล
อืม
อืมเบาๆอ่านเม้น
แบ๊ว แล้วก็อ่านเม้นต์
อ่า
อ่านเม้นต์แล้วก็พูด
นั่นไง
พูดปุ๊บก็ แอบแบ๊วแล้วก็ค่อยแดกอีก
น่ะ แม็กแสงไฟเยอะจังอันนี้ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะเปิดไฟข้างบนอย่างเดียว
อืม เอากิน
อ้าวแล้วบอกให้
อืม
มีใครอยากทำงานกับพี่แจ็คอีกไหมครับ
อืม
อืม
ไม่บางอย่างอ่ะพี่แจ็คเองเป็นคน ฟังนะ
ฟัง
อืม เป็นคนบางวันอยากจะรวบรวมทีเดียว จะรวบทีเดียวรวบตึงเขาเรียกว่ารวบทีเดียวเป็นอะไรเพราะอะไรจะรวบทีเดียว
อืม
อร่อยมากกูไม่พูดกับมึงละมึงจะเป็นที่อะไรก็แล้วแต่มึงเถอะ
พูดถึงใครเนี่ย
มึงพวกเธอเนี่ย กูไม่สนใจฮะ
<laughs> อยู่ดีๆก็ด่าว่าอะไรวะเนี่ย
มึงกินข้าวอร่อยละ
กินสิกินไปเยอะๆกินเข้าไป
เป็นอะไรก็แล้วแต่ใครเถอะทำงานได้แค่ไหนแค่นั้น
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
กินเถอะ
หาใหม่กินใหม่เมื่อเช้าก็หล่อมากเลย
อย่าเครียด ใคร
ลูกค้าก็รอมาก
ผู้ชาย
อืม
กินเถอะอะ ตอบ
อร่อย
มึงพูดจริงพูดเล่น
จริงจริง
มึงบิดหน้าไปที่คนที่ไหน อ้าวพอ
คนที่ไหน
จังหวัดอะไร
จังหวัดพะเยา
พะเยานี่ภาคอะไร
ภาคเหนือ
ก็ใกล้กับแพร่อะ
อ๋อใกล้กับแพร่
ภาคเหนือ
พวกพวกกัน
พูดจำพันธุ์ไม้เป็นไง
พันน้ำไม้พี่แจ็คล้ำคณาเจ้า
บริตอนแหลเจ้า
มาได้ตอนแหลเจ้า
บ้านได้ตอนแรก
อืม
ไอ้นี่ตอนแรกเก่ง
มา
อร่อยจริง
<laughs> มันกระพริบตาทำไม
เอาพักมา ตอนนี้บอลบอลกับใคร
ท็อป
กินอร่อย
ก็กินอยู่
ผัดหน่อไม้กินกับน้ำพริกเออพี่แจงผมอยากกินน้ำพริกอ่ะไม่ได้เอามาหรอ
เรื่องเยอะนะมึงอ่ะ ใครจะตำ
เอ้าไม่มีเหรอ
ไม่มี
เสียใจอ่ะ
ไปถึงพรุ่งนี้ก่อน
<laughs> แพนไปอีกฝั่งบ้างฝั่งไหนครับผมอีกฝั่งมันก็กำแพงแล้วนะครับ
นี่ฮะเฮ้อเฮ้อ
อ่ะอันนี้ แม็กเอง
หาแม็กอะ
<laughs> แค่นี้พอดูพี่แจ็คก็พอ
อืม
ดูผมแล้วยอดวิวหาย
พี่แจ็คเผ็ด มาเดี๋ยวอ่านข้อความเอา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 ไอไอโฟนมา
รวบตึงใส่ฮะ ไม่ก็กินไปเถอะผมอ่านให้ สวัสดีพี่แจ็คพี่น้องตลอดไป <laughs> เพื่อนพี่รักพี่ทั้งนั้นเลยนะ
อ่ะอันนั้นอะไรเหรอ เอาในพริกขา
ตอนนั้นพีของพี่แจ็ค
เอามาเนี่ย อ่ะเอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เห็นไหมครับตกใจตกใจทำไมครับ
เดี๋ยวจะต้องใช้อ่ะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวต้องใช้ต้องเอามาไว้ตรงนี้หนึ่งพริกนะคะพริกต้องใช้สองน้ำพริกขาต้องกินจบ
พี่แจ็คทำให้ นี่หน่อไม้เนี่ยกินมากินมาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มึงแต่ตอแหลอีกดอก
<laughs>
เอาข้อมา
ฮะ
มานี่
แม่
มึงพูด
กลัวไม่มีคนกิน พอแล้ว ตักพริกมาให้ด้วยดิ
อ่ะกิน ไอ้ฝน
นี่ก็
ขนาดกินข้าวยังสวยเดี๋ยวจะโดนบล็อกนะ
ยังดีอยู่
มานี่เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นี้ให้ฟังเอามานี่
น่าอร่อยอันนี้เฟอร์ตี้มาครับพี่เฟอร์ตี้
iPhone เจ็ดอ่ะ อ้าวเฟอร์ตี้สวัสดีค่ะพี่แจ็คเพิ่งได้กินข้าวนะคะ
แม่แจ็คผมสีนี้สวยค่ะ
เอา iPhone เจ็ดมา
อ่าฮะ
อ่านให้ฟัง เพิ่มก่อนหน่อย ขยับกล้องมามันบอกว่าเออเขาบอกว่ามันแสงมันสว่างขยับมาอีกนิดนึงโอเคแค่นี้แหละจบข่าว
ได้ได้ได้
อ่ะพูด เหตุการณ์นี้ทำไมเป็นอะไรยังไง
อะไรนะเหตุการณ์ไหน
ตอนนี้
อ๋อเหตุการณ์ณตอนนี้ที่มีการ
ไม่ไม่ไม่
ฮะอะไร
Facebook ที่บอกว่าลูกเขา inbox มาบอกกันอ่ะ
อ่ะ
ลูกเขา inbox มาบอกพี่ว่ายังไง
พูดได้เหรอ
ไม่รู้เรื่องหรอ
พูดได้เหรอ
กูพูดเองมึงไม่ต้องพูดมึงใสๆก็แล้วกัน
อะไร
นะคะ มึงไม่ต้องพูดพูดเอง
โอเค
เอาเมื่อกี้พี่บอกมันพูด
สายขาวสายขาวมึงไปจะขาวก็ขาวแต่กูสายดำ ฟังนะคะ พี่แจ็คได้รับข้อความ นะคะจากน้องคนหนึ่งนะคะเป็นผู้หญิง คือจะบอกว่าอันนี้ตลกตลกนะคะเป็นคำขำ คือ แม่เขาเนี่ยมีการดู Facebook Live พี่แจ็ค
นะ
ทั้งวัน ก็คือว่าเปิดวนไป
มีลูกค้าพี่แจ็คอยู่ข้างล่างอ่ะรอ
วนมานะคะสะเลยค่ะหาโคสะ
หาคนฝากให้ลูกค้าพี่แจ็ค
คือ
เขาให้รับแขกเขาไม่มี
อยากให้มันไปก่อนนะ
คุณลงไปหาเองนะ
อืม
พี่ลูกปลามาสวัสดี
อ่ะสวัสดีค่ะ
หม่อมลูกปลา
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ปิดอะไรให้พี่เลยนะ
เป็นไร
ดูดู ค่ะ มานะคะจะเล่าให้ฟัง มีแม่ของน้องคนหนึ่งอะค่ะดู Facebook Live พี่แจ็คประจำนะคะแล้วเกิดปัญหาว่าดูบ่อยครั้งดูสามรอบสี่รอบคุณแม่นะคะ ก็น้องก็เลย inbox มาหาพี่แจ็คลูกสาว ลูกสาวก็ inbox มาหาพี่แจ็คบอกว่า พี่แจ็คคะ คือหนูอยากให้พี่แจ็คบล็อกเฟซแม่ของหนูค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับของพี่รุนแรงมาก พี่แจ็คไม่ใช่แฟนคลับบอกตัวแล้วไม่ใช่ดาราไม่ใช่เน็ตไอดอลนะคะบอกเป็น เขาลูกสาวเขียนตามนะพี่บอกฟัง อ่าเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับของพี่รุนแรงมากไม่หลับไม่นอนไม่กินข้าว อืม
ไม่กินข้าวเลยเหรอ
เอาแต่ Live ดู Live พี่แจ็คอย่างเดียว อืม ตัวเขาเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยอยากหาเพื่อนนั่นก็คือพี่แจ็ค
ปิดทำไมแอร์ไม่ได้
พี่แจ็คบอกปิด
พี่แจ็คบอกให้ปิด
เอาเหรอ sorry sorry อ่ะต่อต่อต่อ
ตัวเขาเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยอยากหาเพื่อน นั่นก็คือเป็นพี่แจ็ค แต่หนูมีความรู้สึก วิธีแก้นี้มันไม่ถูกต้อง และสมควร ไม่ถูกต้องและไม่สมควร เขาควรจะหาเวลาว่างทำอย่างอื่น มากกว่า ถึงพี่แจ็คจะบอกว่า Live ดึก ถึงพี่แจ็คถึงพี่จะบอกว่าพี่ Live ดึกแต่มันมี Live ที่พี่เคยอัดไว้ก่อนหน้านั้นน่ะ เขาก็ดูซ้ำไปซ้ำมา เดิมๆคือทั้งบ้านเนี่ยกลุ้มใจกับแม่มากๆเลย คือ เราก็บางคำว่าบางคำก็พูดติดมาจากคำปากของพี่แจ็คเช่นเหี้ย เหี้ย แต่หนูไม่ได้ว่าพี่นะคะ ยังเคารพและรู้สึก ว่า แม่หนูเปลี่ยนไปเยอะมาก ทางที่บ้านทางบ้านก็เริ่มเป็นห่วง ฝากบล็อกเฟซแม่หนูหน่อย พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พี่ ค่ะอีแม็กเช็ค พี่จะบอกว่า
เรียกอะไร
เช็คเดี๋ยวเขาด่ากูไหมเนี่ย
ไม่ได้
อืม จะบอกว่า พี่เอง เล่นไม่ใช่มาหา เอฟ ซี F เซอร์กันแต่อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่พี่เองอ่ะถ้าสมมติว่าแม่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เราพาแม่ไปเดินเล่นก็ได้นะลูก นะคะ ถ้าแม่เหงาให้แม่มาทำงานกับพี่แจ็คมานี่ส่งมาให้แม่เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะคอยเบิ่ง
คุณแม่ที่มาเลยคุณไหนคุณแม่เป็นโรคซึมเศร้าส่งมาหาพี่แจ็ค
ผูกคอ ผูกคอเลย
ค่ะ พี่แจ็คจะให้ทำงานทั้งวันนะคะชนิดที่ว่าไม่ได้เดินไม่ได้นั่งนะคะคุณจะแบบแบบไม่ได้นั่งเลยเอาเข็มจิ้มเลยนะคะ ส่งมา บางทีอ่ะ เราปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวมากเกินไปหรือเปล่าทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะถูกต้องไหมคะคุณแม่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่คุยกับเขาหรือเปล่า
อืม เขาเหงาอ่ะ
เป็นเพราะคุณไม่คุยกับแม่หรือเปล่า คุยเป็นไม่คุยกับแม่แล้วคุณอ่ะ เอาข้าวออกถุงเลยลูก
เดี๋ยวเรา
ค่ะ ทีนี้เป็นเพราะคุณไม่คุยกับแม่หรือเปล่า เอาออกถุงเลย
นี่พยายามอยู่ใจเย็น
ค่ะ
ให้มันเบา
มันพยายามอยู่
ค่ะ คือคุณต้องคุยกับแม่บ่อยๆหรือเปล่าคุณไม่คุยกับแม่คุณก็เลยไม่มีใคร ที่ ไม่มีใครคุยกับแม่ไงแล้วพี่แจ็คคุยกับแม่รู้สึกสบายใจหรือเปล่านะคะ แล้วทีเนี้ย คุณต้องหาคุณต้องแก้ตัวเอาแม่ไปเล่นไปหาเล่นด้วยพาไปนั่นไปนี่คุยกับแกเยอะๆคุยกับแกค่ะไม่งั้นก็ เอามาทำงานกับพี่แจ็ค ส่งมาเดี๋ยวจะดูให้จริงๆ ส่งมาเลยมาเลย มานอนที่นี่เป็นโรงเรียนประจำ
อืมบอกว่าโรคซึมเศร้าคนในครอบครัวต้องแก้ปัญหากันเองจะมาโทษน้องแจ็คได้ไง
อืม ไม่ได้
บอกเขาด้วยอย่าโทษคนอื่นให้โทษที่ตัวของคนดู
อืม ไม่โทษลูกหลานก่อนสิ
ก็นั่นแหละตัวคนดูแล
อืมคนดูแล
<laughs>
อืม ยังกินให้กินค่ะ กินเอาช้อนมากิน
เขาเป็นโรคซึมเศร้าให้ดูแบบนี้ก็ดีแล้วดีกว่าเขาไม่ทำอะไรเลยแล้วปิดตัวเองอยู่คนเดียว
อืม โรคซึมเศร้าอ่ะถ้าอยู่ในห้องคนเดียวฆ่าตัวตายนะ
ลูกสาวไม่รู้วิธีดูแลแม่แต่
ความจริงลูกสาวต้องรับยาก่อนสรุปแล้วจะบอกให้ฟัง ฉันเนี่ยแหละจะบล็อกเฟซลูกสาว อีแม่กูไม่บล็อก กูจะบล็อกเฟซลูก อืม สรุปแล้ว
น้องเขาเด็กเกิน
พี่แจ็ค
เขาต้องบอก
พี่แจ็คจะบล็อกเฟซลูกนะคะแม่ไม่บล็อกแม่ไม่บล็อก
อืม สามีเราก็ดุว่าดู Live พี่แจ็คตลอด
โอ้ย เลิกเลยหาผัวใหม่
เอ้าเอ้า
อ่า อืม
ยิ่งพี่แจ็คบล็อกเฟซแม่แม่จะเครียดกว่าเดิมนะคะ
อืม
ขอบคุณแจ็คมากดูแล้วสบายใจ
โอ้ย
เอ้ย อะไร
แต่คุณแม่เองก็ แต่ว่าแม่เขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งบ้าง
อืมแม่ผมก็ติดพี่นะ
แม่อีแม็กก็เป็นมึงพูดดิ
แม่ผมก็ดูพี่แจ็คทั้งวันทั้งคืน
แต่ทำไมของหนูแม่แม่หนูไม่ค่อยได้ดูแต่พ่อหนูดูตลอด
นั่งดูจนตูดด้านหมดแล้วในแม่ผมเนี่ย
จะเล่าให้ฟัง แม่อีแม็กเนี่ยอีแม็กบล็อก Facebook แม่อีแม็ก
อุตส่าห์ไม่สอนวิธีเล่นแล้วนะ
ไม่สอน Facebook อ่ะพูด
เนี่ยเดี๋ยวก็มานั่งดูอีกเนี่ยเดี๋ยวคอยดู <laughs> ฟังไว้เลยนะ อุตส่าห์ไม่สอนเล่น Facebook แล้วนะ
ไปดูทางไหน
ยังจะมา search YouTube ดูอีกฟังเลยนะมาอย่าดูอีก <laughs> ดู เลิกดู เนี่ยเดี๋ยวก็ดูอยู่
อืม